บทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 12 ครับนะโอ้โหวันนี้รุนแรงนะ วันที่ 12 เดือนมิถุนายน 2568 วันนี้มีเรื่อง ต้องติดตามเยอะนะ โดยเฉพาะแพทยสภานะฮะ แพทยสภา จะมีการประชุมนะฮะ เพื่อ ยืนยัน การโหวตนะฮะการโหวต เรื่องหมอ3 คนที่ดูแลทักษิณนะฮะที่ชั้น 14 ก็ติดตามกันแล้วครับก็ว่ากันเป็นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ผมมองดูแล้วนะ ทำไมผู้คนตรงนี้มันแตกแยกกันเยอะเหลือเกิน แตกแยกกันมากเลยครับนะฮะ เพราะดาวอังคารครับ เพราะอังคารมันเริ่มเข้าปกติแล้ว เข้าในราศีสิงห์นะครับนะฮะ ฉะนั้น คู่แข่งศัตรู ทำให้ชีวิตไม่ราบรื่นครับ อุปสรรคปัญหาทุกองค์กรนะครับนะฮะ เกิดขึ้นตรงนี้แหละ เพราะอังคารอยู่ในเรือนอาทิตย์ราศีสิงห์ครับคู่ศัตรูนะฮะ เป็นทั้งคู่มิตรคู่ศัตรูนะฮะ มันก็เลยแตกแยกแล้วครับนะฮะมิตรก็แตกกันนะ อุปสรรคปัญหาก็ออกมาเยอะนะอุบัติเหตุ แล้วก็ เขาเรียกว่าถูกของมีคม แล้วก็ต้องระวังโอ้โหหลายเรื่องครับนะการเจ็บป่วยการผ่าตัดนะ เพราะอังคารเนี่ยมันตัวชี้เหตุนะครับนะ แล้วอยู่ใน2 เดือนนะ นี่เพิ่งจะเข้า อยู่ราศีสิงห์ประมาณ2 เดือนนี่ย้ายออก เข้าราศีกันนะครับนะ ฉะนั้นอังคารอยู่สิงห์จะเป็นเรือนคู่ศัตรูนะครับนะฮะ พรรคการเมืองนะจะแตกนะฮะ ก็เรียกว่าจะแตกนะ แล้วก็ แตกแยกอะทุกพรรคอะมันจะมีการย้ายพรรคกันนะครับนะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองกันมา2 เดือนนี้ จะเร็วหรือช้าแล้วครับนะเนี่ย มิถุนากรกฎานี่แหละครับก็ดูกัน ก็ให้มีข่าวทุกวันเลยครับนะ จะย้ายพรรคบ้างอะไรบ้างไม่พอใจพรรคบ้างโอ้ย ก็เกิดอย่างนี้เกิดจากดาวอังคารนี่แหละ ตอนนี้คนที่จะเดือดร้อนก็มีพวกราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์กับราศี กุมราศีสิงห์ราศีกุมนะครับนะฮะจะมีผลกระทบด้วยนะครับนะฮะ ถ้าทำงานอยู่ในองค์กรก็จะมีการแตกแยกกันเลยครับนะก็ต้องระวังนะครับนะ ก็ ราศีอื่นก็ไม่หนักเท่าสองราศีนี้นะฮะ อาจจะมีบ้างก็ราศีมีนนะฮะ ราศีมีนนะครับนะ แล้วก็ราศีที่ดีก็น่าจะเป็นราศีเมถุน นะครับราศีพฤษภนะ ราศีตุลนี่ก็50-50ครับ พอดาวศุกร์มันเสียเป็นประนะฮะก็โอเคครับ ก็คงจะเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะฮะหรือว่า ด้านความรักนะฮะ ด้านความสวยงามแฟชั่น ไม่ค่อยจะดีนะฮะเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีนะ ก็เอามาบอกกล่าวกันเขานะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่า ดาวต่างๆที่มันเคลื่อนเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห ดาว เอาสีไหม สีน้ำเงินนี่ยังอ่อนตอนนี้เริ่มอ่อนแรงแล้วสีน้ำเงินนะเป็นปลา สีน้ำเงินเป็นปลาเนี่ยเสียละ สีแดงดีแต่ว่าก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะ พอเสาเข้าไปร่วมเนปจูนนะ สีแดงนะสีแดง ส่วนสีเขียวอ่ะสีเขียวสบาย สีเขียวก็สบายนะตอนนี้นะ นั่งนิ่งๆคอยรับอย่างเดียว <laughs> ครับ ตอนนี้ผมเห็นนะ เห็นพรรคที่มีปัญหาเนี่ย มาจากที่มาแตกมาจากอะไรนะ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีแต่หลังคา แล้วก็ เครื่องหมายพรรคนะ เนี่ยมันเห็นผลเลยนะ แล้วก็พรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้ก็ สีอาจจะซีดลงนะครับนะเพราะดาวศุกร์เป็นประนะฮะ นี่นะครับมันทุกอย่างนี่มันเอามาพยากรณ์ได้หมดนะ ทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็น วันเดือนปีเกิด ดวง ชื่อนะฮะ นามสกุลนะครับอาชีพ ที่อยู่อาศัย สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับมันจากการโคจรของดาวอะ ซึ่งในจักรวาลก็จะมีดาว27กลุ่มนะ ก็หมุนกันอยู่นี่แหละ แล้วก็สุริยะจักรวาลก็จะมีอยู่9ดวง แล้วก็หมุนกันอยู่นี่แหละ โลกเราก็หมุนตามไปด้วยนะครับหมุนตามไปด้วย ไอ้ที่มันหมุนหมุนนี่ก็มันจะเกิดพลังงานนะ เกิดพลังงานสนามแม่เหล็กนะ ทั้งอิเล็กตรอนโปรตอนนะครับนะนิวตรอนนะครับนะ ทั้งพลังบวกพลังลบนะครับ มันจะมากระทบกับสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะบางทีจะเห็นว่าทำไมสัตว์ช่วงนี้ มันโหดร้ายเหลือเกิน มันเหมือนคนบ้านะ กัดคนไม่เลือกเนี่ยมันเหมือนกัน เพราะดาวละดาวมันเสีย แต่นี้ที่เราพยายามแก้ไขนะว่าถ้ามันจะเสียจะแก้ยังไงเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะ การทำแซงกีนี่แหละครับเป็นจุดที่จะมา ปรับความสมดุลน่ะ ของพลังจากจักรวาลจากสุริยะจักรวาลจากโลกนี่นะให้มันสมดุล คือหมายความว่าจากร้ายกลายเป็นดีนะครับปรับเข้าไป นะโดยมีพระราหูที่เขาจะกลืนกินอีกสิ่งชั่วร้ายเคราะห์กรรมต่างๆทั้งอดีตนะ ฉะนั้นอดีตนี่เราแก้ไม่ได้แต่เราทำให้ เปลี่ยนแปลงได้ เราสร้างปัจจุบันกับอนาคตใหม่ได้ครับเนี่ยตรงนี้แหละ บางคนก็สนใจนะ คือจริงๆร่างกายมนุษย์เนี่ยมันต้องแยกให้ออก มันมีกายเนื้อกับกายทิพย์ คือนามกับรูปนะนามกับรูปนะ ถ้านามนี่ก็คือวิญญาณครับจับต้องไม่ได้เป็นเงา ถ้ารูปเนี่ยจับต้องได้คือกายเนื้อเนี่ย พอแยกให้ออกปั๊บเนี่ยไอ้ตัวที่มันสร้างพลังปั่นป่วน คือกายทิพย์ครับจิตวิญญาณ ที่มันจะรับพลังจากจักรวาลนะครับนะ อารมณ์คนที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับมาโอ้โหอย่า คนที่ไม่รู้นี่แหละ อย่างผมนี่ถ้าศึกษาขนาดนี้นะ มันทะลุปริญญาเอกแล้ว <laughs> ถ้าว่ากัน ทางศาสนานี่นะ ผมเลยนักธรรมเอกไปแล้วนะ คือมันทะลุไปแล้วนอกกรอบไปแล้ว อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับเกิดจากธรรมชาติทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าเรารู้ธรรมชาตินะครับนะ เราก็อยู่ได้ เพราะโลกมนุษย์นี่มันกิเลสทั้งนั้น นะ เรียกว่า มีความคิดความอ่านความโลภความ กิเลสตัณหานะฮะ มันจะเกิดขึ้นเยอะก็ตอนนี้เหมือนกันเลย นักการเมืองตรงนี้กิเลสตัณหาจับครับอยากจะเป็นรัฐมนตรี นะอยากจะมีเงินนะครับนะพรรคเขาจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ย เมื่อมันอย่างนี้นะครับนะถ้าเราคิดที่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันจะใช้เงินเนี่ยแล้วถ้ามารับตำแหน่งเนี่ย มันก็ต้องเอาเงินคืนอ่ะ นี่หลักง่ายๆครับเหมือนการลงทุนนะครับนะ ผมถึงบอกไง ใครมาชวนเล่นอย่าไปเล่นกันนะ ถ้าคุณจะฆ่าเพื่อนชวนให้ไปเป็นนักการเมือง รับรองครับนะไม่เกิน5 ปีครับนะ หนี้สินรุงรังหมดเลย หลายคนนะหลายคนนะ เตือนแล้วไม่เชื่อแต่บางคนก็รวยนะหมายความว่าต้องมีตำแหน่ง ต้องมีตำแหน่งต้องรักษาตำแหน่งให้ได้นะ แล้วจะรู้จักกินอ่ะ <laughs> รู้จักกิน เดี๋ยวตอนนี้งบกำลังเป็นปัญหาเยอะเลยไหม ไอ้งบที่จากที่จะมาแจกกี่แสนล้านนะ ที่จะมาแจกแล้วไม่แจกกันนะ ก็งบก็เหลือเนี่ยหลายแสน หลายแสนล้านก็ ถูกดูไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ว่ากันไป ผมก็ดูตัวเนี้ยมันจะเป็นปัญหาเยอะนะใครจะกินใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ เดี๋ยวดาวมันก็จะแสดงเองแหละครับ <laughs> พอดาวมฤตยูมันจะเข้าเมถุนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไอ้ชายแดนอย่าไปสนใจมัน มันอวดศักดาไปเรื่อยๆแล้วครับ เหมือนกิ้งก่าพองลมมันนะ <laughs> อึ่งอ่างกิ้งก่าเลยครับนะ กัมพูชานะ คือ ฮุนเซนนี่ต้องยอมรับเป็นนักแสดงนะ มีตาข้างเดียวครับ <laughs> เป็นนักแสดงเป็นนักแสดง สุดยอดสุดยอดต้องให้ตุ๊กตาทอง <laughs> นี่ไปถ้าไป เล่นหนังนะ ส่งประกวดฮอลลีวูดเนี่ยได้ออสการ์นะ <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ไม่ต้องไปคุยปล่อยไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็ฝ่อไปเองนะ เอากันว่าเนี่ย2 เดือนนี้แหละครับก็ต้องคอยดูติดตามนะการเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับนะ แล้วเราจะเอายังไงครับ แล้วก็อย่าไปถือข้างถือพวกข้างครับอยู่เฉยๆ นะ ใครจะดีใครไม่ดีเราก็ <laughs> ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรด้วยนะ ฉะนั้นถึงบอกว่าเนี่ย ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วสิ่งที่จะตามมาอย่างที่บอกนะ จะมีโรคระบาด แต่มันก็เริ่มมีแล้วนะ ไอ้โรคโควิด โควิดกลับมาแล้วนะเริ่มมีแล้ว ฝนตกบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะอากาศแปรปรวนนะครับนะ ก็ต้องระวังครับนะอย่าไปเดินตากฝนหรืออย่าไป ถูกฝนปั๊บอาบน้ำเลยนะอาบน้ำเลยให้ร่างกายมันเย็นทั่วๆกัน มันจะได้ปรับอุณหภูมิร่างกายเข้ามา สู้กับความเย็นนะครับ ครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกกันนะมีดาวเสียอยู่ ดวงเดียวก็คือดาวเสาร์นะ ก็อย่างที่บอกอะว่าดาวเสาร์เสียจะเกิดแผ่นดินไหว นะที่พยากรณ์ไปแล้วครับเดี๋ยวจะเกิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอใกล้ๆกันนะ ให้องศามันถึงจุดที่มันไปแมทกันนะ กับดาว ราหูนะฮะ ส่วนพฤหัสตอนนี้ก็ โอเคนะ ฉะนั้นการเมืองต่างๆเนี่ย ลบเยอะ ลบหมายความว่าอะไรครับมันออกมาในด้านลบอะไรนะ ออกมาในด้านลบเยอะมากเยอะมากนะ ก็ดูไปครับนะ ทุกวันนี้ข่าวไปมุ่งอยู่ที่ทักษิณน่ะ13จะติดคุกไหมติดไหมอะไรไหม มันไม่ถึงกับติดคุกหรอกนะมันเป็นโอ้ ข่าวเล่นที่ใหญ่เลยนะผมเลยบอกว่า คือเธอมาทักษิณนี่คนเกลียดเยอะนะ ผมดูนะ คนเกลียดมากกว่าคนรัก โบราณบอกเลยว่า คนรักถ้าผืนหนังคนชังถ้าผืนเสื่อ แล้วแกก็อย่างว่าแหละครับ แกก็ไม่ใช่คนชั่วช้าอะไรนักหนานะ เขาก็เป็นคน ก็ไม่เชิงกับเป็นนักธุรกิจอ่ะ ก็ทำอะไรก็ต้องหวังกำไรอ่ะนะมีใครลงทุนให้ขาดทุนบ้างไม่มี เห็นไหม เขามีโอกาสเขาก็เอาอะครับถ้าเขาไม่เอาคนอื่นเขาก็เอา มันเหมือนกันทุกคนแหละครับนะเพียงแต่ว่าแกรวยแล้ว แกรวยแล้วคนอิจฉาเนี่ย ดวงแกมันอย่างว่าแหละแล้วปากแกไม่ค่อยจะดีด้วย แกพูดตรงเกินไป ไม่ถูกใจเยอะไม่ถูกใจคนเยอะนะ แล้วยิ่งคนมีเงินพูดอย่างนี้นะแหม แล้วก็ศัตรูเก่ามันก็เยอะแผล คือคนเราเนี่ยถ้าซื้อคนด้วยเงินนี่นะ เหมือนกับเลี้ยงนกอ่ะ คุณต้องเรื่องเสือเลี้ยงเสือดีกว่า ถ้าคนให้กินเนื้อเรื่อยๆมันก็โอเคอ่ะเชื่อง ถ้าไม่ให้มันกินเมื่อไหร่มันก็จะกัดเอาแล้วครับนะ ก็ตอนนี้ ลูกน้องกงลูกน้องเก่ามากัดแกเพราะอะไรมั้ย เลิกแกเลิกเลี้ยงไงเลิกเลี้ยงตรงนี้มันต้องการมาก เรารู้หมดครับพูดเบาๆพอ พูดพอเป็นกระสายนะไอ้ท่านได้รู้อะไรบ้างนะ แล้วก็อย่าไปยุ่งมากถ้าอายุมากแล้วเราก็ ดูแลสุขภาพเราให้ดี 0818284964 ตอนนี้ก็โครงการชีวาสมของเราก็ กำลังปรับ เขาเรียกว่าปรับนโยบาย วิธีการนะครับนะ คือลดลงเลย จาก36หลังให้เหลือ28หลังพอแล้วก็แบ่ง เป็น14หลังนะฮะ ที่ขาย FC ทั้งหลาย ส่วนอีก44หลังนี้จะขายพวกหลังเกษียณนะฮะอันนี้จะปลูกให้มันนั่นหน่อยก็ อาจจะ ขายช่วงปลายปีนะฮะ อาจจะขึ้นเป็น2.5 ล้านเพราะของมันแพงนะ แต่ตอนนี้ของเรา2 ล้านนะสำหรับ FC ทั้งหลาย ใครจะจองก็เชิญนะเชิญจองได้นะครับ จะได้ เตรียมแผนนะ ว่าจะเริ่ม เอาเลิกอะเอาเลิกลงเสาเอกนะวันไหน อันนี้จะบอกให้ฟังไว้นะ แบ่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วโฉนดแบ่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะนั่นได้ ก็เชิญนะครับ FC ทั้งหลายและท่านผู้ชมผู้ฟังสนใจนะครับ ก็ติดต่อมา อันนี้บ้านนี่ไม่ใช่ไปอยู่ เอาไปอยู่กันดูแลเพื่อสุขภาพไปเอาไปฟื้นฟูสุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ย ไปอยู่ที่นี่มันจะสบายหนึ่งมีความปลอดภัยด้านสุขภาพ คือเราจะมีคลินิกแพทย์แผนไทย แล้วก็มีแผนปัจจุบัน คือทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมอ่ะ เราจะให้ไม่ป่วย สอนวิธีการกิน กินยังไงกินให้ร่างกายมันดีมีกำลัง ต้านทานโรคได้สองออกกำลังกายสองบำบัดนะบำบัดหมายถึงว่าปฏิบัติธรรมทำจิตให้ดี มีพลังเชื่อมกับจักรวาลได้ ตรงนี้แหละครับที่เราคิดอยากจะทำแล้วก็เอากันไม่มากครับ เอากันพอดีพอดีที่เราพอจะเอาเป็นเนื้อเป็นเชื้อ เป็นตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างนะ ก็อายุผมมากเลย ก็ต้องทำซะก่อนที่ว่าผมจะทำไม่ไหว นะครับ ครับวันนี้มีใครไหม
คุณสมสกุล หมอแอร์ยาแยะคุกซะแล้ว
ก็บอกเลยไง คือทำผิดกฎหมายมันไม่นานหรอก แล้วยิ่งไปทำบาปเหลือเกินก็เรียกนะยาเสียสาว
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม
คุณกัญชรินสวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
คุณรุจิการสวัสดีค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
รอรายการอยู่ด้วยความกังวล เกรงอาจารย์จะไม่สบายหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
วันนี้ไม่ได้รับแจ้งเตือนต้องเข้าใน YouTube หารายการอาจารย์เองค่ะ
เหรอ
ดีใจที่พบแจ้งเตือนเพิ่งเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้อาจารย์เก่งกาจแอดมินและแฟนรายการทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณนราวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม คือตอนนี้ผมก็อย่างว่าแหละครับ ดูแลสุขภาพอย่างเดียว เพราะอากาศมันไม่ดี อากาศไม่ดีนะครับ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมก็ไม่ดีนะ ที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปเสพข่าวเยอะ ถ้าเสพข่าวเยอะ อารมณ์ก็จะเสีย มันจะไปเครียดกับอะไรตรงนี้มันอะไรเกิน คือมันอย่างนี้ครับนิสัยผมมันจะไปยุ่งกับเขาเรื่อย พอเกิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เอาดวงมาดูนะก็ต้องไปค้นคว้าอีกนะ ก็ตอนเนี้ย โลกสถานการณ์โลกมันก็ไม่ใช่ดีนะ ดูมันจะดีอ่ะมันทำกับจีนจะคุยรู้เรื่องไม่ใช่ ยูเครนก็ยังรบกันอยู่ นะแล้วก็ ไอ้กลุ่มของ ฮามาสนะฮะไอ้ ก็อิสราเอลก็รบกันอยู่นะก็ยังเล่นกันอยู่ทุกวันเลยนะฮะ ตูมตูมตูมครับโอ้ใช้โดรนใช้โดรน ใช้โดรนนะครับ วันละเป็นร้อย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 ลูก นะครับ ก็เก็บข้อมูลนี้นะครับเรามานั่งดูวิเคราะห์ ว่ามันจะมีโอกาสที่จะไม่เกิดมันจะไม่เกิดแน่นอน มันเกิดแน่นอนครับเพราะอะไรเพราะเห็นที่ดาว มันทำให้คนไม่ยอมกันแล้วครับนะ เนี่ยเยอรมันจะเข้ามาร่วมแล้วเดี๋ยวก็รู้เองนะ ก็ไม่เกินสิ้นปีนะครับคงจะเห็นแล้ว ครับ วันนี้ก็ขอเชิญนะครับใครที่อยากจะบริจาค สร้างพุทธเกษตรธรรมสถานทั้ง ธรรมศาลาเสายังไม่จบดีนะฮะ ยังขาดอีก10 ต้น ใครจะบริจาคก็ได้นะครับ ก็จะมีของสมนาคุณให้นะครับ 0818284964 ใครสนใจจะจองบ้านก็ได้ครับนะฮะ ตอนนี้นะครับนะ มีโอกาสนะฮะ คือเราไม่ได้ทำเยอะนะครับนะ ทำเฉพาะผู้ที่สนใจ อยากจะอยู่ยาวอยู่อย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะครับ ก็เรามีเงินก็โกจะไม่ได้ใช้ก็ ไปซื้อบ้านซะ ซื้อแล้วก็ เวลาขายลูกหลานก็ไปอยู่ได้นะขายต่อได้ไม่มีปัญหา ครับ 0818284994 โทรมาได้ครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการ พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ FC ทั้งหลาย และผู้ที่ ติดตามรายการ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้า5 พระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84 ปาง แล้วก็ พระพรหม3 ปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ และคนในครอบครัวของท่าน มีอายุมั่นขวัญยืนครับสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยนะครับ คิดทำอะไรก็สมหวังครับนะฮะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย โชคดีตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิ สัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีอย่ามีโรคภัยมาแผ่วพาน สาธุสาธุสาธุ